เรา
กี่คน8 คน
8
4 5 6 7
ผู้ใหญ่โทรกลับด้วย
เอา
ยายโทรกลับด้วยมีใครตายไม่รู้ โทรกลับด้วยมีใครตายไม่รู้
2
ลูกค้าผู้ใหญ่อ่ะ
ยายเป็นไงบ้างครับยาย อยู่กับใครครับ
อยู่คนเดียวค่ะ
อยู่มากี่วันแล้วครับ
มาเป็นปีเนี่ย
น้ำท่วมมาหลายวันหรือยังครับ
ได้ 2-3 วันแล้วโอ้โหท่วม
แล้วกินอยู่กันยังไงครับ
หลายคู่
ทหารเอาเชือกไว้แล้ว
15
บ้านนี้บ้านใหญ่
น้ำไปเยอะๆ
รวมกันหมดเลยนะ
มีเด็กไหมพี่
มีครับผมมีเด็กน้อยครับผมมีเด็กน้อย2 ขวบครึ่ง
ข้าวจะเหลือไม่พอ
ไม่เป็นไร
เขาก็จะเดินไปที่ก๋วยเตี๋ยวเรือสิ
เดี๋ยวเขาจะเอามาให้อีกไง
ผู้ใหญ่ใจดีทำข้าวผัดกะเพราแล้วก็ผัดไทยแจกค่ะ
มีคนนครสวรรค์มาช่วย ขายมอรถ อ๋อหาว่ามา
ตอนนี้ก็เริ่มลดลงนิดหน่อยค่ะแต่ว่าก็ยังระดับที่น่าต้องเป็นห่วงอยู่นะคะน้ำมันหลากออกมาโดยกระทันหัน ชาวบ้านยังออกไม่ได้เลยพื้นน้ำนี่ยังระดับสูงอยู่มากแต่ว่ามันก็เราก็รีบทำระบายน้ำด้านล่างไปตอนนี้ก็ระบายลงก็ไปท่วมด้านล่างวังมหากรพนมเศษก็รองรับอยู่ เฉพาะอำเภอในอำเภอท่าตะโกเนี่ยในตลาดบริเวณในเขตอำเภอเนี่ยประมาณ 5,000 หลังคาเรือนเนี่ยท่วมประมาณเกือบ 4,000 แล้วค่ะตอนนี้ก็เร่งระบายให้น้ำไปเร็วที่สุดเพราะว่าเป็นพื้นที่เศรษฐกิจอะค่ะก็ช่วยกัน ตอนนี้พี่น้องเนี่ย ไม่จำเป็นเลยต้องเป็นใครก็ลงมาช่วยกันที่ช่วยเหลือกันได้ที่พอที่จะ มา จุนเจือก็ตอนนี้เยอะมากเลยค่ะได้จากท่านผู้มีน้ำใจ แล้วก็ คนท่าตะโกแล้วคนที่อื่นนะคะพรรคพวกเพื่อนฝูงเนี่ยระดมทำข้าวส่งข้าวส่งน้ำกันเลยค่ะบางท่านก็ยังติดอยู่ บนบ้านอะไรอย่างเงี้ยคนแก่ที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือสิ่งที่จะตามมาก็คือเชื้อโรคนี่แหละที่เราห่วงที่สุดตอนนี้ก็เริ่มไม่สบายกันบ้างอะไรบ้าง แล้วต้องอยู่ในน้ำบ้างห่วงบ้านกันบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
คาดว่าถ้าฝนไม่ตกเนี่ยจะใช้เวลากี่วันถึงจะ
ถ้าฝนไม่ตกเราน่าจะระบายได้ประมาณ ไม่เกินสัก4 วันนะคะเราต้องรีบระบายให้ ให้เร็วที่สุดอะค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มระบายลงไปให้เข้าคูคลองอะแต่ว่ามันหลากอะค่ะ เข้ายังไงในคูคลองก็ล้นเต็มไปหมด ตอนนี้ก็เริ่มลงไปด้านล่างบางมหากรก็รองรับไปเริ่มจะไปพนมเศษอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันทั่วไปหมดอะค่ะ
ถือว่าหนักกว่าปี 54 ไหมครับ
มากกว่าค่ะ แล้วมันรวดเร็วค่ะ ปี 54 มันยังเรายังมีการเตรียมตัวได้บ้าง ยังระมัดระวังในระดับหนึ่ง แต่ว่าคราวนี้มาแบบ1วัน2วัน มาแบบชาวบ้านพวก ก็เตรียมตัวอะไรไม่ทันข้าวของเสียหายกันหมดเลยค่ะ